สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy นะครับ ประจำวันที่ 9 สิงหาคมนะครับผม ก็วันนี้มีข่าวดีนะในเรื่องของ Bitcoin มาฝากเพื่อนๆกันนะครับก่อนอื่นขอบคุณแหล่งข่าวของเราครับกับ siamblockchain.com นะครับผม ข่าวแรกนะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องของการเลือกตั้งในสหรัฐกันหน่อยนะครับ เรื่องในเมืองไทยคงไม่ต้องพูดถึงนะครับ มันผ่านไปละ เอาเป็นในอเมริกาดีกว่า พรรคเดโมแครตครับเปิดตัวแคมเปญนะฮะ Crypto for Harris ครับ หวังเพิ่มฐานคะแนนเสียงจากผู้สนับสนุนคริปโตในสหรัฐนะครับเรียกง่ายว่าป้าเอาด้วย นะครับ kamalaharris นะ กับพรรคนี้ตอนแรกเหมือนเขาจะไม่สนใจเท่าไหร่ตอนนี้ไม่ได้ละทิ้งกระแสนี้ไม่ได้นะครับ แคมเปญ Crypto for Harris ครับมีเป้าหมายที่จะดึงดูดผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวอเมริกัน 40 ล้านคน ด้วยสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับผ่านการจัดการประชุมเสมือนจริง แล้วก็การจ้างที่ปรึกษาด้านคริปโตครับ โดยแคมเปญนี้ครับมุ่งมั่นที่ทำให้สหรัฐครับเป็นผู้นำด้านบล็อกเชนและก็คริปโต รายงานระบุครับว่าพรรคเดโมแครตครับกำลังจัดตั้งขบวน Crypto for Harris ครับเพื่อรวบรวมผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวอเมริกัน 40 ล้านคนครับที่ถือครองสินทรัพย์ดิจิทัลครับให้เข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนความรู้สึกของพรรคที่มีต่อบล็อกเชนแล้วก็ cryptocurrency นะครับ เขาบอกว่า พวกเขาวางแผนที่จะประสานความพยายามเพื่อโน้มน้าวให้ชาวอเมริกัน 40 ล้านคนที่ถือครองสินทรัพย์ดิจิทัลเชื่อว่าทรัมป์และก็พรรคริพับลิกันนั้น ไม่ใช่พรรคการเมืองที่สนับสนุนคริปโตนะครับถ้าอย่างนั้นไป blame เขาอย่างนั้นเลยนะ แล้วก็บอกว่า <laughs> นะ ยังไงนะอ๋อ คือ เขา ทำแคมเปญเนี้ย <laughs> คือโปรโมตตัวเองให้คนเนี่ยมาเลือกตัวเองมา support ตัวเอง แต่ก็ไม่บอกว่าฝั่งของทรัมป์เนี่ยฝั่งของริพับลิกันเนี่ยไม่ได้ support คริปโตจริงๆหรอก จะเรียกว่าฝั่งนู้นเขาโกหกก็ได้ เฮ้ยนี่เขาแบบเขาเคลมเหมือนอย่างนี้เลยวะ นะครับ ผู้สนับสนุนแคมเปญนี้นะครับรวมถึงมาร์คคิวบันแล้วก็แอนโทนีสคารามุซี่ครับได้ประกาศแผนการจัดการประชุมเสมือนจริงครับ โดยมีผู้นำจากพรรคเดโมแครตแล้วก็ผู้สนับสนุนคริปโตเข้าร่วมนะครับโจนาธานพาดิลล่า CEO ของบริษัทการตลาดเว็บ3ที่ชื่อว่า Sneaker Doodle นะครับกล่าวว่า Crypto for Harris มีเป้าหมายที่ทำให้สหรัฐครับเป็นผู้นำด้านบล็อกเชนและคริปโต โดยทำให้แน่ใจว่ามีนโยบายและการสนทนาที่ถูกต้องเกิดขึ้นนะครับ แคมเปญนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ การแข่งขันนะฮะชิงตำแหน่งประธานาธิบดีระหว่างทรัมป์และก็แฮร์ริสครับ ซึ่งเป็นตัวแทนจากพรรคริพับลิกันและก็ เดโมแครต นะกำลังสู้กันอย่างดุเดือดนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยในการแข่งขันนะฮะ ทรัมป์ก็ได้ระดมทุนได้กว่า 20 ล้านดอลลาร์นะครับจากการประชุม Bitcoin ประจำปีใน Nashville นะหรือว่า Bitcoin 2024 นั่นเองนะครับแล้วก็ชุมชนคริปโตก็ได้ให้ความช่วยเหลือเขาเป็นอย่างมากนะฮะเรียกง่ายว่าทรัมป์เนี่ยทำไปได้แล้ว 20 ล้านดอลลาร์นะครับ คราวนี้มาดูของแฮร์ริสบ้างเนาะ <laughs> ได้เท่าไหร่นะต้องดูต่อไป ตามรายงานของ Fox Business ครับระบุว่าแฮร์ริสเนี่ยได้จ้างที่ปรึกษาด้านคริปโต 2 คนนะฮะคือเดวิด พูเฟ่นะครับแล้วก็ จีนสเปอริงส่วนโมเบล่าเป็นอดีตที่ปรึกษาของไบเดนครับ ซึ่งการเข้าร่วมของพรรคเขาเนี่ยได้ของพวกเขาเนี่ยนะฮะ แสดงออกมาอย่างชัดเจนมากถึงความมุ่งมั่นต่ออุตสาหกรรมนี้นะครับ นักการเมืองสมาชิกรัฐสภาพรรคเดโมแครตแล้วก็ผู้เล่นในอุตสาหกรรมคริปโตกำลังทำงานร่วมกันนะเพื่อส่งข้อความถึงผู้ถือสินทรัพย์ดิจิทัลชาวอเมริกันครับว่าทรัมป์แล้วก็พรรครีพับลิกันนะครับ ไม่ใช่พรรคการเมืองด้านคริปโต นะเรียกง่ายว่าทรัมป์มาตอแหลประมาณนี้ <laughs> นะสสไวลี่นิเกิลครับจากเดโมแครตครับในรัฐนอร์ทแคโรไลนาก็กล่าวว่า มีความจำเป็นครับที่ต้องส่งเสริมด้านนวัตกรรมในขณะเดียวกันก็ต้องปกป้องผู้บริโภค โดยไม่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องทางการเมือง ขณะเดียวกันครับสสโลคันนาครับจากเดโมแครตในรัฐแคลิฟอร์เนียครับ จะจัดการประชุมเสมือนจริงนะกับผู้นำในอุตสาหกรรม แล้วก็เจ้าที่ของพรรคเดโมแครตเพื่อหารือเกี่ยวกับวิธีการสนับสนุนแคมเปญของแฮร์ริสแล้วก็ฟื้นฟูความสัมพันธ์ในด้านคริปโตนะครับ คือโค้งสุดท้ายแล้วอะเนาะเดี๋ยวพฤศจิกามันก็เลือกแล้ว เดโมแครตในจากที่นิ่งๆเรื่องนี้นะฮะจากที่แบบแทบจะไม่สนใจด้วยซ้ำดูจากคัดค้านด้วยซ้ำ ทำไปทำมาเอ้า จะมาจริงจังซะอย่างนั้น แล้วไปบอกว่าฝั่งของทรัมป์ ไม่ใช่ตัวจริงด้านนี้ ทั้งที่ทรัมป์เนี่ยพูดมาเยอะมากนะแสดงออกมาตลอดเลยนะฮะแต่ฝั่งของตัวเองนี่ไม่เคยแสดงออกเลยอยู่ดีจะมาแบบกลับหัวกลับหางบอกว่าเรา support ผมว่า ไม่รู้สิ ผมว่าคนอเมริกันก็น่าจะดูออกนะ หรือว่ามองไม่ออกวะ <laughs> มองจากดาวอังคารยังรู้เลยว่าใครที่เขาสนใจจริงๆหรือไม่สนใจแต่ก็ไม่แน่ฮะทรัมป์ที่ดูสนใจอาจจะไม่สนจริงก็ได้ใครจะไปรู้วะนักการเมืองมันเชื่อได้ที่ไหนอะ <laughs> ปวดหัวกับข่าวแบบนี้นะฮะ มาดู ข่าวดีๆกันหน่อย นะครับ ตัวชี้วัดบางตัวครับเริ่มส่งสัญญาณราคาบิตคอยน์ได้ผ่านจุดต่ำสุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ราคาบิตคอยน์ครับตกลงต่ำกว่า 50,000 ดอลลาร์นะฮะทำให้หลายคนเนี่ยก็ตื่นตระหนกครับ ส่งผลให้มีเงินไหลออกมามากกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์นะครับ ก็อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่ตามมาหลังจากการตกต่ำครั้งนี้ก็คือคำถามที่ใหญ่กว่าเนื่องจากว่า หลายคนมองว่านี่คือจุดต่ำสุดแล้วก็คาดว่าจะฟื้นตัวแต่นี่เป็นจุดต่ำสุดจริงหรือไม่นั่นสิจริงจริงหรือเปล่า ราคา Bitcoin ครับลดลงต่ำสุดในวันทำการที่ 974 ดอลลาร์ในช่วงวันจันทร์หรือว่า BlackMonday นะครับ ทั้งนี้ตัวชี้วัดหลัก 2 ตัวนะ ตัวแรกคือ NVT Signal กำลังส่งสัญญาณถึงจุดต่ำสุดในขณะนี้ สัญญาณ Network Value to Transaction ครับหรือ NVT ครับ ใช้เพื่อประเมินความสัมพันธ์ระหว่างมูลค่าหลักทรัพย์นะฮะตามราคาตลาดของสกุลเงินดิจิทัลครับ กับปริมาณธุรกรรมบนเครือข่าย แตกต่างจากอัตราส่วน NVT เล็กน้อยครับ ตัวบ่งชี้นี้จะวัดมูลค่าตามราคาตลาดเทียบกับค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 90 วัน ของปริมาณธุรกรรมรายวัน โดยทั่วไปแล้วนะครับ ค่า NVT Signal ครับที่ต่ำกว่า 45 มักบ่งชี้ว่าสินทรัพย์อยู่ในสภาวะขายมากเกินไปหรือว่า oversold นะครับ ซึ่งอาจเป็นสัญญาณของการถึงจุดต่ำสุดนะฮะของราคาแล้ว อย่างไรก็ตามครับ ปัจจุบันค่าสัญญาณดังกล่าวครับกำลังลดลงจากเส้นแนวโน้มขาขึ้นถึง 23.2% ภายใน 1 สัปดาห์นะครับ ซึ่งเป็นการหักล้างแนวโน้มขาขึ้นเดิม และก็อาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงจุดต่ำสุดเช่นกัน เนื่องจากขณะนี้ครับค่าสัญญาณเริ่มมีการฟื้นตัว อีกหนึ่งตัวชี้วัดที่สำคัญคือ Bitcoin Bull Bear Market Cycle ครับ ซึ่งไม่ได้บ่งชี้ถึงจุดต่ำสุดที่ชัดเจน แต่ว่าตามชื่อตัวชี้วัดนี้ครับถูกใช้เพื่อประเมินโมเมนตัมของตลาดในปัจจุบันครับ ตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมปี 2023 ตัวบ่งชี้นี้ได้แสดงให้เห็นถึงตลาดกระทิงที่มีความเข้มข้นต่างกันนะครับ อย่างไรก็ตามครับเป็นครั้งแรกครับนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2021 ตัวบ่งชี้ตัวนี้นะฮะกำลังบันทึกตลาดหมีนี่แสดงให้เห็นว่าแนวโน้มขาขึ้นลดลงครับ แล้วก็แนวโน้มขาลงกำลังครอบงำตลาด ราคาของ Bitcoin ครับเป็นตัวบ่งชี้สำคัญอันดับ 2 ครับที่ส่งสัญญาณถึงจุดต่ำสุด เนื่องจากว่า Bitcoin เนี่ยปิดเหนือเส้นแนวโน้มด้านล่างของรูปแบบลิ่มขยายตัวที่ 54,000 ดอลลาร์ รูปแบบนี้ครับได้รับการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคม แล้วก็แนะนำให้เพิ่มขึ้น 21% นะเมื่อทะลุเหนือ 70,000 ดอลลาร์นะครับ ในขณะที่ระดับต่ำสุดในวันทำการอยู่ที่ 48,974 ดอลลาร์ การฟื้นตัวแสดงให้เห็นว่า Bitcoin แตะระดับต่ำสุดเพื่อฟื้นตัวสู่ 54,000 ดอลลาร์ อย่างไรก็ตามครับ รูปแบบนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จ และหากแนวโน้มขาขึ้นชะงักลง การรวมภายในรูปแบบอาจดำเนินต่อไป สิ่งนี้อาจจะขยายการแกว่งตัวของ Bitcoin นะระหว่าง 68,000 ดอลลาร์ หรือ 70,000 ดอลลาร์ แล้วก็ 54,000 ดอลลาร์ครับ เป็นผลให้เรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นโมฆะแล้วก็มีความเป็นไปได้ระดับของระดับสูงสุดใหม่ตลอดเวลาก็ลดลง หมายถึงว่าโอกาสจะเกิด all time high ลดลงประมาณนั้นมั้งนะครับ เพราะว่านี่เขาเขียนมาแบบนี้ค่อนข้างเข้าใจยากนิดหนึ่งนะครับ ก็เขาก็เอาง่ายคือเขากำลังลุ้นกันอยู่ครับว่า ตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไอ้ 48,000 นี่คือจุดต่ำสุดหรือยัง มันแม็กแล้วหรือยัง แล้วมันจะเด้งกลับแล้วหรือยังเนี่ยแหละเขากำลังวัดหวังจะวัดใจกันอยู่ว่า เอ๊ะหรือยังไง หรือมันจะต้องมีการล่วงต่อนะครับ เพราะว่า คือบางคนที่เขาเป็นนักวิเคราะห์เขาก็บอกว่ามันยังมีโอกาสลงไปได้อีกนะครับแต่บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะกลับขึ้นมาละ เฮ้ยเหนื่อยใจครับกับการวิเคราะห์ข่าวพวกนี้เอาจริงๆครับ ผมอ่านข่าวพวกนี้ก็แค่เพื่อให้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังนั่นแหละ <laughs> จริงๆคือผมอะโดยส่วนตัวผมไม่สนใจเท่าไหร่หรอกไอ้พวกข่าวแบบการวิเคราะห์กราฟทั้งหลายเหล่านี้นะครับ เพราะว่าเราสนใจการเป็น holder นะถือยาวๆไปเลยเป็น Bitcoiners แบบ ถือยาวครับไม่สนครับว่ามันจะราคาเท่าไหร่ เราพร้อมเราก็ซื้อเก็บซื้อเก็บซื้อเก็บเท่านั้นเองนะครับเรามองระยะยาวเพราะว่าเมื่อมองระยะยาวเนี่ย Bitcoin มันขึ้นเสมอนี่คือสิ่งที่มันค่อนข้างแน่นอนในช่วง 14-15 ปีที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นคนที่เป็นนักเทรดระยะสั้นเท่านั้นที่สนใจข่าวเหล่านี้นะว่าเอ้ยมันจะกราฟเป็นยังไงขึ้นลงตอนไหนเพราะว่าเขาก็อาจจะเทรดระยะสั้นและกลัวพอร์ตแตกกันนะครับ แต่สำหรับผมผมไม่สนใจหรอกเอาตรงอ่านไปบางทีแม่งก็งงนะเขียนอะไรกันมางงงนะมึงจะวิเคราะห์อะไรขนาดนี้ ปกตินี่เวลาใช้ชีวิตส่วนตัวเนี่ยอยู่กับที่ครอบอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวเนี่ยมึงซีเรียสขนาดนี้กันไหม เคยใส่ใจขนาดนี้ไหมใส่ใจคนที่รักขนาดนี้ไหมฮะ หรือว่าใส่ใจแต่กราฟ <laughs> ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับผม ฝากติดตาม BitcoinCrazy ครับบ้าไกลสุดเรื่องของ Bitcoin ครับทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ ที่ 2 ช่องทางนะฮะ YouTube THAITOWN Channel นะครับ คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกเพราะทุกที่มีคนไทยแล้วก็ Facebook Fanpage ครับ zacknowbody นะครับ ก็ดูได้เลยทั้ง 2 ช่องทางนะครับผมแล้วก็คุณสามารถที่จะกด follow กด Subscribe นะกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปเพื่อนๆนะแล้วก็เติมกำลังใจให้กันครับผ่านทาง True Money Wallet นะฮะสแกน QR ก็ได้เป็นพร้อมเพย์นะครับหรือว่าจะเป็น Bitcoin Lightning Network ก็สามารถสแกนได้เลยหรือว่าจะเลื่อนลงไปใต้คลิปก็จะมีลิงก์ต่างๆให้มี Bitcoin Wallet Address ด้วยนะฮะ แล้วก็ใครอยากเทรด cryptocurrency แต่ไม่รู้จะสมัครผู้ให้บริการเจ้าไหนดีผมแนะนำ Bybit เนี่ยผมเตรียม QR ไว้ให้แล้วสุดหน้าจอตรงนั้นสแกนได้เลยครับเปิดบัญชีได้เลยแล้วก็ทำตามเงื่อนไขก็มีโอกาสได้รับ reward ด้วยแต่ถ้าเกิดคุณไม่สนเรื่องการเทรดนะเอาเป็นว่าซื้อแล้วเก็บอ่ะ ก็ไม่ต้องสน reward หรอกครับช่างหัวมันนะครับผม อ๋อแล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนี้แบบ ได้ของดีๆกลับไปใช้กลับไปใส่กันด้วยนะฮะเรามีช็อปนะฮะเปิดแล้วเป็น ร้านออนไลน์ของเรานะฮะที่จำหน่ายในเรื่องของเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆที่ออกแบบเองฉะนั้น รูปแบบจะไม่ซ้ำใครเลยนะฮะ แล้วก็ไม่มีผลิตสต็อกด้วย ผลิตสดๆเมื่อคุณสั่งเท่านั้นบอกเลยว่าช็อปของเราอยู่ในอเมริกานะครับแล้วส่งตรงจากอเมริกานะครับสินค้า นะโดยส่วนใหญ่นะจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าผมพยายามคัดในจุดที่เป็นอเมริกาเท่านั้นก็จะส่งตรงมาฉะนั้นราคาก็จะเป็นราคาตามมาตรฐานของอเมริกานะครับเข้าไปดูกันได้นะฮะที่ www.rasdornsiam.com นะครับ ก็เดี๋ยวเลื่อนลงไปใต้คลิปครับจะมีลิงก์ไว้ให้ลองไล่หาดูนะครับมีลิงก์ให้คุณกดได้เลยนะครับผม ก็หาไม่ยากนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ